Random เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เมื่อเวลาที่เขาส่งของหรืออะไรให้กับคุณ หรือมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ เขาคิดอย่างไร Devil 1เหรียญ 3เหรียญ แล้วก็5ถ้วย นั่นแสดงว่า คนคนนี้แต่ก่อนเนี้ยที่เขาอาจจะยังไม่เคยแสดงออกในเรื่องเกี่ยวกับการให้ ของหรือให้ความรู้สึกกับคุณน่ะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงตอนนั้นน่ะ เขาอาจจะยังมีปัญหาในเรื่องการเงินก็ได้ หรือ เขายังที่จะมีปัญหากับเรื่องเดิมๆอะไรบางอย่าง ซึ่งมันเป็นเรื่องเครียด แต่ณตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณน่ะไพ่เดวิลกับไพ่1เหรียญแล้วก็ไพ่3เหรียญคือ เขามีความรู้สึก ที่ผูกพันกับคุณมากๆ แล้วก็อยากที่จะแสดงออกในด้านความรักให้กับคุณแล้วในช่วงเวลานี้นะ เขาจึงได้ส่งมอบของให้กับคุณ จาก เมื่อแต่ก่อนคุณเป็นฝ่ายที่ส่งมอบให้กับเขาฝ่ายเดียวนะ แล้วเขาก็มองว่า จริงๆในใจเขาคิดไว้ว่าสักวันหนึ่ง ถ้ามันเหมาะสมมันมีจังหวะแล้วก็โอกาส ที่มันจะดูไม่น่าเกลียดจนเกินไปที่จะมอบอะไรให้กับคุณ คล้ายๆกับว่าเขาเป็นคนที่ใช้ความคิดเยอะ แสดงออกในลักษณะที่อยากตีเนียนไม่ให้คุณได้จับได้ว่า สิ่งนั้นก็คือการที่เขาอยากให้คุณมีความสุข เขาอยากจะแสดงออกให้คุณได้ทราบลึกๆแล้วนั่นน่ะ เขานึกอยู่นานนะว่าเขาจะให้อะไรกับคุณดี เขากลัวว่าถ้าให้อะไรที่มัน มากไปกว่านั้น หรือในสิ่งที่เขาอยากให้จากใจอ่ะ คุณจะต้องรู้แน่ๆว่าเขามีใจชอบกับคุณมากๆ เขาก็เลย ให้ในบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งคุณสามารถ อาจจะเข้าใจในระดับหนึ่งว่า อยากที่จะมอบสิ่งดีๆให้ แทนความรู้สึกนะไม่ได้โกหกตัวเอง เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะดูแลคุณแบบคนรัก เขาถึงได้มอบสิ่งนั้นให้ ในขณะที่ตัวคุณ ช่วงอารมณ์ตอนนี้อาจจะรู้สึก ก่อนที่จะได้รับสิ่งนั้น รู้สึกไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้ว รู้สึกว่า อยากเดินออก เพราะเขาเงียบกับคุณเกินไป ดูเหมือนตัวเองไร้ค่า ดูเหมือนตัวเองไม่มีความสำคัญสำหรับเขาก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม แต่พอคุณได้รับจากเขาคุณมีความรู้สึก โอ๊ยตายแล้ว ฉันแบบไม่น่าตัดรอนความรู้สึกเลย ซึ่งจริงๆเธอก็มีใจให้ฉันเหมือนกันนี่นา